มาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ อย่าให้แอดมินแซวนะ <laughs> คุณแมวหมูปลาทูนึกบอกว่า แอดพอจะทราบเรื่องของกองพล เก้าสิบสาม ก๊กมินตั๋งไหมครับ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าจริงครับผม กองพลก๊กมิน ก๊กมินตั๋ง กองพลที่ เก้าสิบสาม เนี่ย มันเป็นแค่กองพลหนึ่งที่เขาเรียกว่าพ่าย พ่ายออกมา ต้องอธิบายก่อน ก๊กมินตั๋งก็คือสาธารณรัฐจีนของพวกเจียงไคเชก พวกอะไรพวกนี้ที่เป็นสายรัฐบาลอยู่ในตอนนั้นนะนะ แต่ว่าโดนพวกเหมาเจ๋อตุงซึ่งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ออกมา แล้วเขาก็ต้องถอยร่นออกมาแถวยูนาน แล้วเขาก็ตีมาแถวยูนาน ไอ้กองพลก๊กมินตั๋งก็เลยต้องเข้ามาที่รัฐฉาน กอง กองพลหนึ่งก็ไปยึดว้า ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอยู่ที่ว้า ก็เป็นนี่แหละ ก็เป็นจีนนี่แหละครับ เป็นทหารก๊กมินตั๋งแหละ ที่ไปมี มีอิทธิพลตรงนั้น แล้วก็ผสมกับคนพื้นเมือง มันก็เลย เขาก็เลยติดต่อค้าขายกับจีนได้สะดวกนะ ภาษาก็เป็นภาษาจีน ก็คือว้าแดงนั่นแหละครับ แล้วทีนี้กองพลอื่นๆก็เข้ามาที่เชียงตุงบ้าง เข้ามาที่เมืองลา เมืองลาก็เป็นทหารก๊กมินตั๋งที่ ที่พอเขาเข้ามาปุ๊บ เขาก็มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็น เป็นระบบขุนพลน่ะ พอเข้ามาปุ๊บก็ใช้อิทธิพล แล้วก็ปกครองโดยนายพลอย่างเงี้ย แต่ว่าบางกองพลก็มาอยู่ที่แถวท่าขี้เหล็ก แถวเมืองศาสตร์ แถวไอ้ชายแดนไทยเนี่ยเยอะเหมือนกัน แล้วกองพลเก้าสิบสามเนี่ยก็อยู่แถว แถวแม่ฮ่องสอนน่ะ แถวใกล้ๆดอยไตแลงนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใกล้ขนาดนั้นน่ะ แต่ทีนี้ทำไมถึงไปอยู่ที่ตรงนั้น เพราะอะไรรู้ไหม คือมันเป็นที่ลับหูลับตา การซ่องสุมกำลังต้องไปซ่องสุมในป่า ซึ่งท่าขี้เหล็กขึ้นไปเชียงตุงใช่ไหม ที่เชียงรายแม่สาย เข้าไปท่าขี้เหล็กขึ้นเชียงตุง อันนี้เป็นทางผ่านทางเดินทัพ ไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่าพม่าลงมาตีได้ง่าย มันก็ต้องอ้อมเลาะเขาไปจากท่าขี้เหล็กไป ไปเมืองศาสตร์ ไปเมืองอะไรพวกนั้น ที่มันอยู่ในป่าลึก กองทัพเขาไม่เข้าไปหรอก มันก็จะมีซ่องสุมกันอยู่ตรงนั้นเยอะมาก ไอ้กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ก็อยู่ตรงนั้น ก๊กมินตั๋งก็อยู่ตรงนั้น ขุนสาก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย รวมกันอยู่นั่นแหละ ไม่มีใครไปปราบ ก็มันเป็นดงอ่ะ เป็นแดนสนธยา ซึ่งมันลึกลับซับซ้อนมาก สุดท้ายนะ สุดท้ายแล้ว ด้วยสายสัมพันธ์ที่ ที่มีกับสหรัฐนะ เพราะว่าสาธารณรัฐจีนเนี่ย ก็คือเป็นคนที่ร่วมมือกับสหรัฐต่อต้านญี่ปุ่น ก็คือพวกเจียงไคเชกพวกอะไรแหละ แล้วก็ไอ้เหมาเจ๋อตุงเพิ่ง ไม่ใช่ไอ้สิ เออ เหมาเจ๋อตุง พระท่านเหมาเจ๋อตุงมายึดได้ทีหลัง แล้วมันก็เลยทำให้ อ่าสมาชิกถาวรห้าชาติเนี่ยแทนที่จะเป็นของสาธารณรัฐจีนสาธารณรัฐสาธารณรัฐจีนของเจียงไคเชกเนี่ยกลับไปอยู่ในมือของเหมาเจ๋อตุง ทำให้จีนคอมมิวนิสต์ก็เป็นสมาชิกถาวรห้าชาติจริงๆไอ้ไอ้เจียงไคเชกเนี่ยเป็นคนร่วมมือกับสหรัฐแล้วก็ต่อต้านญี่ปุ่นแล้วก็ได้สิทธิ์ตรงนี้ อันนี้ก็คืออันนั้นมาแต่ว่าตอนหลังมา สหรัฐก็เข้าหาเหมาเจ๋อตุงแล้วก็ ร่วมมือกันต้านโซเวียตใช่ไหม ไอ้สหรัฐก็เลยมาใช้กองพลเก้าสิบสามเนี่ยที่ที่เป็นคู่อริของเหมาเจ๋อตุงที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยเนี่ยเป็นกันชนให้กับไทย กับสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่บ้าง เอ็ม สิบหก ครั้งนั้นแหละแถวนั้นน่ะมาจากไหนไม่ต้องถาม และทีนี้ พอ เขาเรียกว่าพอ เข้าหาจีนปุ๊บใช่ไหม แล้วพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอ่ะจีนสนับสนุนอยู่ในตอนนั้นน่ะสหรัฐก็ว่าให้เลิกสนับสนุนได้ไหม เพื่ออะไรรู้ไหมก็เพื่อที่จะให้ไทยไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์อ่ะ จีนก็โอเคเลิกสนับสนุนแลกกับการค้าการอะไรไปแล้วทีนี้พรรคคอมมิวนิสต์ที่อยู่ที่อยู่ตรงพวกเขาค้อพวกภูหินร่องกล้าเนี่ยบางคนก็ยังไม่จำนนนะนะ ก็เลยต้องไปเอากองพลเก้าสิบสามมาปราบ เหตุผลก็คือไม่อยากให้ไทย กองทัพไทยไปปราบไทยด้วยกันเอง เรื่องของเรื่อง ก็คือรบกันมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าจะไปแบบว่าเด็ดขาดเนี่ยไม่ไม่ได้ ก็ต้องไปเอากองพลเก้าสิบสามที่อยู่แถวแม่ฮ่องสอนมา ก็คือเขาถนัดแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือไอ้กองพลเก้าสิบสามเนี่ยรบกับ พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนมาระดับหนึ่งมันรู้กลยุทธ์กันน่ะก็คือ พรรคคอมมิวนิสต์ของไทยเนี่ยก็ได้รับการ train มาจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช่ไหมก็วิธีการยุทธวิธีอะไรเนี่ยไอ้พวกกองพลเก้าสิบสามนี่ก็รู้แล้วก็จะสามารถปราบได้ดีกว่าคือเหตุผลนะนะแต่ว่าจริงๆแล้วแอดมินคิดว่า ไทยไม่อยากไม่อยากปราบกันเองก็เลยไปเอากองพลเก้าสิบสามมาปราบ แล้วก็ปราบสำเร็จนะพอปราบสำเร็จ พรรคคอมมิวนิสต์ก็สลายตัวแล้วก็กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยใช่ไหมส่วนกองพลเก้าสิบสามก็ได้รับรางวัลรางวัลก็คือให้สัญชาติไทย แล้วก็ให้พื้นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยก็คือแถวแม่ฮ่องสอน บ้านรักไทย บ้านสาย